กูโดดมาแล้ว
มีคนปะวะ มีวะ
เออ ลงตรงกลางอ่ะ สอง
มีปืนชาร์จได้ปืนชาร์จละ
เอ้ยมันลงข้างหน้ามึงตัวหนึ่งเพื่อน แป๊บนึงนะกูกำลังลงตรงกลางตัวหนึ่งมันยิงกูเมื่อกี้เนี่ย กูหาปืนไม่เจอว่ะ กูเอานี้ฟันมันแล้วกัน
เออกว่าจะตายแม่งเลย
มันอยู่บนหัวเราตัวหนึ่งนะ
บัตรซบจริง
อยู่บนหัวเราตัวหนึ่ง
ๆลูกซองกูกากมากเลยเว้ยตรงนี้มีซองกระบอกหนึ่ง
สวยสวยสวย
เอาเพื่อนแบ่งกันใช้กระโปรงเป็ด
ตองไอ้ระยำนี่กะ มันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
เดี๋ยวเราเคลียร์นี้ก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ข้างหน้ามันมีตัววะเอาไงดีวะ
แป๊บนึงนะเพื่อน
เอาไง
พวกเราไปล่อแม่งเลยดีกว่า
ไปทางนั้นอะ ไปเลยน้องชายจัดไปพี่ชายในเจล โอ้โหข้างหลังก็มีวะไอ้เขี้ยวไงดีวะเนี่ยข้างหน้าก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวข้างหลังก็มี เอาหน้าก่อนก็ได้เรามาละ Surprise motherfucker
แตก
เอาหมดเลยเหรอ
เออตัวเดียวมันยิงกับบอท
กาดจังวะ
งั้นเราต้องซัดบอทก่อน
เคลียร์
ปืนอะไรสีม่วงของอูซี่อ่ะ
ใช่ใช่
นี่ปืนอะไร
ปืนชาร์จไปไหนหมดวะ
ต้องกลับไปตรงโน้นอีกแล้วมั้งเนี่ย
ดูทรงจะเป็นเช่นนั้น กูเจอรถแล้วเว้ย
จัดไปพี่ชายนายเจล โหมัน
แม่งยิงกันนัวเลยเว้ย
ไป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  โหบนหัวเราเลยเพื่อน ทางแม็กก่อนนะน่าจะข้างบนมั้ง
ข้างล่างเหรอเวท
ข้างล่างอ่ะ ข้างบนวะคิง เสียงอยู่ข้างบน
ไม่หรือ
เนี่ยเสียงอยู่ข้างบน
เออบนจริงว่ะ
เฮ้ยมันลงมาข้างๆแล้ว คิง
จะดาวหนึ่งนะ
มันจะตายนะ
ไอตัวซ้ายน่าจะตายแล้วไอรอนแมน
ไม่ได้ขึ้นทางนี้เอ้ย ล่วงหนึ่ง เพื่อนมึงไปไหน
ชาร์จ
เฮ้ยอยู่ข้างในนี้
ลงแล้วเว้น อ้าวโง่ยิบหายเลย
ตายอ่ะ
เออมันโดดลงมาตาย
อะไรวะน่ะ
โอ้ว้าวปืนพก สิ่งที่โปรดปราน ศพมันไม่ค่อยมีอะไรวะ เฮ้ยเบสเสียงตีนวะ
แป๊บนึงนะเพื่อน ตรงไหนอ่ะ
หน้ากู ข้างล่างวะ
แตก
สวยเพื่อน ทีนี้แม่งบังอาจ ว้าว กูมี double ปืนพกว่ะ
ดับเบิลปืนพก
นี่พกทองด้วย มีพกม่วง
กูจะทิ้งอะไรดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูว่าช่องหนึ่งอะ เอายามาก็ได้กูเก็บเอง
ไม่เป็นไรกูทิ้งอูซี่ไปละ
โอเค กูเอาไอวอลไป ไหนต่อเดี๋ยวมัน
ล่าคนล่าคนล่าคน
ตรงนี้มียา
เฮ้ยคิงรอกูด้วย
เมื่อไหร่กล่องจะเปิดครับเนี่ย
เอาไม่ขึ้นรถไม่ได้ จัดไปพี่ชายนายเจล โอ้เสียงกล้องเราใจจัด
จริง
เหรียญได้แล้วมีคนเอาไปยัง มีคนเอาไปแล้วอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะสิ
โหแม่งไม่มีใครทำภารกิจป่องจริงเหรอวะไม่มีเนี่ยไอ้วงมันอยู่ตรงป่องอะเดี๋ยวนั่นป่องก็น่าจะเปิดแล้วมั้ง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
มึงพูดถูก
นี่ไงเปิดละ โหกูนี่มันแม่นจริงๆ
สุดยอด
เฮ้ยคนคิง
เฮ้ย แม่งนึกจะโผล่ก็โผล่มาอะไรวะ
ว่าเราอย่าเพิ่งลงป่องดีกว่าวะ เสียเปรียบ
มันวนมาแล้วเว้ย
มันจอดปะ คิงระวังระเบิดคิง
เฮ้ย
รถระเบิดคิง
เฮ้ยมันมีสองคันเลยวะเวสเอาตัวรถระเบิดก่อน
รถระเบิดไปแล้ว ล่วงหนึ่งคิง
สวยเพื่อนอีกตัวหนึ่งเบส
เออมันขี่ลงมาแล้ว
มันมีอะไรบ้างวะผมไปนู่นแล้ววะ
มี war machine เพื่อน
เบสมันลงมันลงมันลง โดนไปเม็ดนึง
ตรงไหนวะน่ะ
มันขี่เราไปแล้ววะ
รถจะพังงั้นแหละ
จริงไปแต่งปืนมาเราอะ
ไปดิไป เอ้ยมันเอา Black
ที่ตัวกระจอก
Panther มาตุ๋ยกูกลัวซองยัดหน้ามันไป
ถึงกันล่วงกันเลยทีเดียว โอ้ยของดี
มีพกฟ้าด้วยคิง โอ้ยคิง
กูได้อูซี่วะ
ที่มึงต้องการเนี่ย
อุ้ย อะไรของท้องเงี้ยวะเนี่ย เอาไงดีวะ
จัดดิเพื่อน
เบส
เฮ้ยรถมาคิงรถมา
ไม่ใช่ไม่มีเกาะอะไรวะ
เอ้ยกดยาก่อให้กูหน่อยมาแล้วว่าลงมาแล้ว
ไม่ได้ละ
ชักแม็กรอเลย เมื่อกี้มีเสียงตีนนะ แล้วมันชุบเพื่อนมันว่ามีคนชุบเพื่อนอะ
จริง มันจะมาแล้ววะ มันมาแล้ววะ
คิงเสียงตีนมาแล้ว คิงอย่ายื่นไปเยอะนะเดี๋ยวมันเห็น
ลูกซองเป่ากับบานแม่งเลย
ไปไหนแล้ววะแม่งเงียบจังวะ
ว่ามันดักเรา
กูไม่มีซองม่วงวะ อยากได้ซองม่วงวะ ขอแต่งปืนก่อน
ใครยิงกันวะเบส พวกมันจะล่อกันแล้ววะ
ไม่รู้ว่าเพื่อน เอาไงอะ เสียงมันอยู่บนหัวเราเนี่ย
ต้องแจม งานนี้ต้องแจม
แต่เสียงมันอยู่บนหัวเราเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวเราจะไปล่อมัน ใส่ลูกก่อน
ขึ้นไปพร้อมกันเลยเปล่า
มึงออกขวาหรือออกซ้ายอ่ะ
กูว่าจะ
กูออกขวานะ
เอาเลย แป๊บนึงแป๊บนึงขอแต่งปืนก่อน
โอเค เอายังเอายัง
ใจเย็นใจเย็น มากูพร้อมแล้วกูซ้าย ไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะสิ
มันน่าจะไปบวกข้างหน้าปะ
ตรงนู้นมีเสียงปืนมาเบสนู่นนู่นนู่น
เออกูเห็นละ โดนจะตายนะ ตายหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
สวย หนีวะ น้องล่าว่างั้นเนี่ย เยลลี่สีแดง รถโรเบส ไป
เออ ไปไป แถวๆนี้แหละ ขวาปะวะ ไม่ใช่วะ ไปไหนแล้ววะ
หลังเหรอวะ เมื่อกี้ใครยิงเหรอวะเบส
ไม่รู้ว่าเพื่อน กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ยิงเราจากตรงไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยข้างหน้าวะคิงมันมีคนมีเหรียญตรงนั้นอะ
รอแม่งเลย
ขวาก็มี
เฮ้ยเอา ขวาก่อนเบสตรงนี้มุมมันได้เปรียบว่ะ
ขวา เออ โหมันมีบินด้วยว่ะเพื่อน กูลงเลยแล้วกัน
ชนแม่งเลย
ช่วงหนึ่ง แตกหนึ่ง
กูล่าก่อน
เออข้างหลังเรามี เดี๋ยวกูเอาข้างหลังให้งั้นอ่ะ
ดาว
มันไม่ใช่คนวะอ๋อคนอยู่ตรงโน้น
เฮ้ยข้างบนมาเบส
ล่วงหนึ่ง มายังมันมายัง
ขวายิงเราเหรอวะ หลังหินนี่ปะใช่ปะวะ
ซ้ายกว่าไปแล้ว
หมดแล้ววะ
เอ้ยซ้ายมีคิงด็อกเตอร์ดูมโอ้โหกูกระเด็นเลย
เฮ้ย โอ้ตัวหลังเข้าวะ ตรงนี้ก็มีวะเวท
แป๊บนึงนะเพื่อนขอปั๊มยาก่อน เออตรงนั้นก็มีกูเห็นละ แป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น
กูชาร์จไอ้ขวาก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แม่งหนีกูโอ้มันตะแกรงกูด้วย
มันมีตัวด็อกเตอร์ดูมอีกตัวหนึ่งดิเพื่อน
โอ้มีไม้กวาดด้วย เปลี่ยนแล้วจะดูศพนะเบส
ไอตัวด็อก
ศพอยู่ขวาเนี่ย
อ่ะมันตายดิถ้างั้นอ่ะเอ้ยคิงมีตัวข้างหน้ามึง
โอเคกูอ้อมขวานะ
มันไปทางเหรียญอะ แตก
ตายตายตายเบสซองทองเบส
สวย ของทองมาอยู่กับเราอีกแล้ว
ไม่มั่นใจเลยวะ มีถุงมือแล้วก็ดูมด้วยมีเหรียญด้วย
กลัว เราอย่าเก็บเหรียญอย่าเก็บเหรียญ
เบสเบส
โอ้ยกูชีวิต ไหนวะ
เจลมือเจลเดีย ข้างบนเขาเบสโอ้ตรงนู้นก็มีอีก
จะตายแล้วตอนนั้นอะต้องชาร์จสักตัวหนึ่งอะคิง
กูก็จะตายเหมือนกันวะ เดี๋ยวกูจะตายเหมือนกันวะเพื่อน
มีเกาะปะน่ะ
หาอยู่ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
กูจะตายคิงกูจะตาย
โอ้มันจะชาร์จเราเบส
แป๊บนึงนะ
ชิบหายแล้ว
มึงคบกูไว้ก่อนนะขอพันยาก่อน
อยู่บนวะ
อย่าบอกนะว่ามาแล้ว กูพันยาอยู่เพื่อนใจเย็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 น
อยู่บนหินนะ
กูพันยาอยู่
โอเคโอเค
เราสู้ได้เราสู้ได้
ดูเชิงมันอยู่ดูเชิงมันอยู่ เชี่ยนี่มึงโผล่มาหลายรอบแล้ว
ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง
เจ็บอะมันก็เจ็บอะพอแตกสองตัวเลยเบส
เฮ้ยกูจะดาวก็แตกก็แตก กูพันยาก่อน
เรียกว่าเราถอยไปตั้งหลักก่อนไหม
เออวงมาแล้วด้วยกูอยากได้เกาะว่ะตอนเนี้ย
กูอยากได้เหมือนกันย้ายมุมก่อน
มันอยู่สูงกว่า เชี่ยวงบีบ
นั่นน่ะดิ แย่ว่ะเบสแย่ว่ะ
แย่จัดเลย
เยลลี่สีแดง
กูไม่มียาว่ะคิงมียาปะ
ไม่มีเลยไม่มีเหมือนกันว่ะตรงนี้ ต้องเข้าวงก่อนว่ะ
ทันไหมเนี่ย
โว้ยยาไม่มีเลย ตายวงอีกกู โอ้โหทางตันอีก โอ้โหกูแย่ว่ะเบส เฮ้อ
โอ้วงไกลด้วยว่ะ กูต้องทิ้งมึงใช่ไหมเนี่ย
จังไรมากครับนี้ ใช่เพื่อน
กูก็ไม่ทันว่ะคิง กูตาย
อันเหี้ย
ไอ้เหี้ยที่ห้ายามันหายไปไหนหมดวะ
นั่นน่ะดิ หรือเป็นเพราะเรามีของทองวะ อีกแล้วเหรอ
อาจจะ อาถรรพ์นี้
ว่าเราไม่สามารถชนะด้วยของทองได้หรอ